สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Charisa Story นะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่นเกม Roblox กันนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้เข้าเกมไม่ได้กระโดด obby กันนะคะ เราจะมาสอนว่าเราจะเข้าเกมแบบ แบบเล่นด้วยกันแบบไม่ต้อง add นะคะ มาเริ่มกันเลย ก็ให้ทุกคนนะคะกดเข้าไปที่ add เพื่อนนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยนะ พิมพ์ชื่อว่าพิมพ์ชื่อของพี่เลยนะ เนี่ย พิมพ์ตามนะ C H A R I S A แล้วก็ underscore นะคะ underscore นี้นะ แล้วก็ C ตัวใหญ่นะคะ ก็กดส่งเลยนะคะ นี่พี่จะอยู่ตัวแรกเลยนะ เนี่ยตัวแรก ตัวแรกตัวนี้ตัวนี้ ตัวแรกตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยนะโอเคเปล่า นะคะก็กดเข้าไปนะทุกคน เออถ้ามันเป็นรูปแบบนี้ก็กดกดสีดำนะ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วจะให้ไปกดที่ จุดสามจุดตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปเลยนะ กดปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองทำแบบ คนอื่นให้ดูนะ ทำแบบเพื่อนพี่ก็ได้เอาวาวาด้วยกัน ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะ จุดสามจุดตรงที่พี่บอก นี่อันที่สองนะมันจะเขียนคำว่า follow เห็นไหมเนี่ย follow นะ ให้กดเข้าไปเลยนะ กดแบบจึ๊กเลยนะ แบบกดปุ๊บ โอเค โอเคท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย